คลิปนี้จะชวนทุกคนไปตะลุยกิจกรรมใน BalconySeaside ศรีราชากันอันปังกัน ทำอูด้งทานเองก็ได้ครับ สวัสดีครับ คลิปนี้จะชวนทุกคนไปตะลุยกิจกรรมใน BalconySeaside ศรีราชากันอันปังกัน ซึ่งกิจกรรมแรกจะเป็นอย่างอื่นไปไม่ได้ นอกจากที่ Mini Harbor Land ครับ แดดร่มลมตกเราไปเตรียมลงน้ำกันต่อ ก่อนลงน้ำแวะกดกาชาปองเล่นกันหน่อยครับ ย้ายมาลงสระน้ำกันหน่อยครับ ทานอะไรดีนะ ที่ห้องมีเมนูอาหารสามารถโทรสั่งได้ อาหารมาส่งถึงห้องเลยครับ เช้าวันใหม่เริ่มหิวกันแล้ว เดี๋ยวเราไปดูรายอาหารบุฟเฟ่ต์เช้านี้กันครับ ไอศครีมช็อกโกแลต ขนมปังปิ้งแยมต่างๆ เครื่องทำกาแฟอัตโนมัติ ทำอุด้งทานเองก็ได้ครับ นอกจากนั้นยังมีมุมอาหารที่เด็กตักเองได้ด้วยครับ ซุปมิโซะ มุมสลัดผักและผลไม้ต่างๆ มีเบรคฟาสต์พวกไส้กรอกแฮม ไข่แบบต่างๆสั่งได้ตามใจชอบเลยครับ และยังมีวอฟเฟิลแพนเค้ก มีแซนด์วิชทงคัตสึและซูชิด้วยครับ ยังไม่หมดครับ ยังมีข้าวต้มกุ้ย วันนี้จะเน้นไปในแนวอาหารไทย ต้มผัดต่างๆ มีให้เลือกเยอะแยะมาก บะหมี่หมูแดง น้ำเต้าหู้ทรงเครื่องปาท่องโก๋ก็มาครับ มุมซีเรียล นม น้ำผลไม้ต่างๆครับ อิ่มจากบุฟเฟ่ต์กันแล้ว ก็พาอันปังมานั่งเล่นทรายกันได้อีกหน่อยครับ เตรียมเช็คเอาท์กันแล้วครับ ก่อนกลับอย่าลืมแวะมุมล็อบบี้ ดื่มน้ำชิมขนมกันนะครับ คลิปหน้าเราจะไปไหนกันต่อ อย่าลืมติดตามกัน ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และกดกระดิ่งด้วยนะครับ สำหรับคลิปนี้ลาไปก่อน สวัสดีครับ